สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในจุดพักใจนะฮะวันนี้เราจะมาตามล่าอาหวังใน map กันนะฮะแล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณ 01:56นะครับจะตี 2ละมาดูกันว่าเราจะเจออาหวังกันหรือเปล่า ก่อนที่ทุกคนจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ไอกระบวนการสามสีอ่ะดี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 เดี๋ยวรอดูนะเห็นปะ
เห็นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยบทอะไรวะไอกระบวนการสามสี
โอ้หลายคนจัดมาสามคนมาแล้ว
นี่กูเจอแล้ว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 มึงโดนกูนี่พร้อมลั่นด้วยพร้อมลั่นพร้อมลั่นเฮ้ยบทอะไรวะไอกระบวนการสามสีเหมือนเก่งอะเฮ้ยเหมือนเก่งอะเหมือนเก่งอะเหมือนเก่งอะเหมือนหล่อเหมือนหล่อเฮ้ยเหมือนหล่อเหมือนหล่อมากมั้งไอพวกสามสี
ก็มีดีแค่นั้นแหละ
เอ๊ะหมั่นไส้ว่ะย่าทำไงดีวะ ดูผมหมั่นไส้ไอตัวเหลืองอะเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเห็นไหมน่ะเขาก็หนีไปแล้วมันก็วิ่งไปหาเขาอีกได้เลย ต้องการใช่ไหม
ไปโทรกัน
นี่ไงอ๋อกรีดดี
เลือนเลือน
กรีดกรีดดีกรีดดีเออกรีด
เดี๋ยวขอหาเลือน
เอาเดี๋ยวดิเงียบดิเงียบดิ
โดนแล้วมันมีเสียงได้ไง
กูโดนเกลียดกูโดนเกลียด
กูโดนเกลียด
ปกติกูก็ไม่ค่อยสะใจแล้วไอ้เหี้ยแกล้งกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เคยโดนแล้วด้วย
ปากหัวมาเลย
ตามสแกหาอะไรวะโคตรปัญญาอ่อน
โอ้ยโอ้ยตกใจพี่ชาย
เฮ้ยตกใจว่ะตกใจว่ะ
ไอ้มินมันเก่งจริงก็เอามาอีกรอบสิวะ
เอ๊ะ
เราคิมหายไปไหน อ๋อเออมาจอนอยู่ไหน
เดี๋ยว
แอดมินไม่บ้าเมื่อกี้มันใส่รอบ
เดี๋ยวเวลาออกล่า
ไอตัวดำแบบมึงเหรอ
อุ้ย
เออหนักหัวกูแล้วมึงคล่องไหมอ่ะมึงคล่องเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีกันแล้ว
เกิดใหม่มะ
มึงก็ไม่เกิดกับกูเลยไหมหรอไอ้เหี้ย
ลงก่อน
แม่นมานี่
ขาบอ้วน
อะไรวะ
แว่นมานี่มา
แว่นมาดิ
แว่นมาดิมา
บูลลี่สนุกจัง
ตบแว่นหลุดเลย
กูไปเซิร์ฟไหนกูก็เชื่อแต่อิสระไอ้เหี้ย
เฮ้ยพูดหน่อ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 ย
ยองยองยอง
เพื่อนคำราม
คำราม
กูเกลียดการคำรามอย่างไอ้เหี้ยแม่ง
แบบคำรามไม่หน่อยเหมือนแบบ
ไม่มันเหมือนมีหางวะ
โว้ย
เป็นก็ซิล่าเป็นคำคุยนะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เอา
คุย
ฮะ
ซิล่าอะไรเนี่ยไป
แต่ใจกู
ล่าคำรามได้ไหม
โอ้ยกูคำรามอีกแล้ว
เอาดิเอาคำนั้น
เอาคำรามแบบไหนเอาคำรามแบบไหน
เออแบบเดิมแบบเดิม
ก็ซิล่าคำรามได้ไหม
เว้ย
กูเลยก่อนนะกูไม่ใช่ด
ตามมา54
ใครเป็นอะไรวะอุ้ยทำไมมัน
แอดล้มไอ้ชัดมึงยุ่งแล้วเมื่อกี้เห็นว่าตายหมดตี้เลย
เหรอวะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่เมียใครก็ไม่รู้
มันกำลังจีบอยู่แบบ
เออทักคุยเล่นไง
คนใหม่เพื่อนหาคนใหม่เพื่อนคนใหม่ตามล่าหาคนใหม่เพื่อน
แล้ว
เฮ้ยแต่คนนี้เสียงดีอ่ะ
เสียงดี
เผื่อดีไง
เอาเผื่อผ่านเหรอเสียงดีแต่ต้องเช็คหน้าตาด้วยนะ
เย้
ต้องเช็คไงไม่เอา
เช็คหน้าตาไม่ดูเบ้าหน้าตัวเองเลยวะ
เฮ้ย
มึงตาม
แม่มึงอ่ะ
ใครมาแอบฟังกูวะเฮียโอ้ยมันอยู่ไหนวะเฮีย
ไม่รู้ครับ
นี่
หน้ากูหล่อเหมือนณเดชน์อะเพื่อนหน้ากูกับเพื่อนใช่ป่ะเพื่อน
รออะไรอ่ะมาริโอ
ขวาณเดชน์ซ้ายมาริโอแม่งเบาอะมันแอบอยู่อะเพื่อน
อะไรเนาะ
เย้
มาแนว
กินหมากินหมา
Yeah, wait, you wanna know something? You wanna know something? Like when I first met Joey, <laughs> we were so nice to each other, but now.
No. Pagan, this is pagan.
พูดตรงไหนให้มันได้ยินดีวะ
กูนเฟรมบอย
เมื่อกี้ใครทำเสียงเดี๋ยวกูตบเลย เดี๋ยวกูตบเลยใครทำเสียงเมื่อกี้
อ้าวใคร
ไม่ใช่ผม
ไม่กูโดนแบน
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
โดนปลดแล้วเออโดนปลดแล้วมาแล้ว กูไม่พูดผมสัญญาครับผมจะเป็นเด็กดีของ Roblox ผมจะไม่เปิดไมค์พูดละผมกลัวไหนแม่งไปกูนิ่งโชว์เมื่อกี้กูจบเลยไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะ
คนไหนอะ
หวีมึงไอ้เหี้ยมันไปอยู่ตรงไหนแล้ววะ
กูเจอพ่อมึงอะเหี้ยไหนไหนไหนพิมพ์ให้กูดูดิพิมพ์ให้กูดูดิ
คนไทยครับ 100%
เออ ก็ถึงโง่อยู่ทุกวันนี้ไงไอ้เหี้ย
เย่โอ้ย
สภาพอีดอกนี่
ไหนไหนไหนผมพูดดิฮะอีเก่งฉลาด
เฉยเฉย
พูดดิพูดดิฉลาดเนี่ยเอา
แม่เป็นเหี้ย
ไหนไหนพูดดิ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 
เอาอยู่ไหน
เขาด่าอะไรเนี่ยฉลาด
เร็วเร็วเสียงกะหรี่อ่ะ
ไอ้นักเรียนดีเด่นไอ้นักเรียนดีเด่นเฮ้ยพูดดิพูดดิ
นักเรียน
โหลโหลโหล พูดดิเฮ้ยมึงเป็น
กูอยากไป เล่นกับมันอะปล่อยกูดิ กูอยากเปิดตัว อยากเปิดตัวไปพูดกับมัน
เอาดิ
ก็เท่
กูไม่ต้อง
เอ้ยอย่าตีกันเฮ้ยอย่าตีกันเฮ้ย
อยากเป็นอัศวินไอ้เหี้ยแต่ลากเงาเป็นกระโดด
อยากเป็นอัศวิน
มึงดูดิมึงดูดิหมายังหอนใส่มึงไงเหี้ยมึงสมเพชตัวเองเมื่อไหร่ควายเหี้ยหมายังหอนใส่มึง
อัศวินเป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ยอัศวินเป็นไรเนี่ย
ขึ้นหน่อยขอทีนะ
อย่าตีกันเฮ้ยอย่าตีกัน
ไอ้เหี้ยนี่โคตรเท่เลยอ่ะ
ควายอยากจะเป็นอัศวินนี่นะลากยา ทุเรศไอ้หน้าหีไปแบกปูนช่วยแม่มึงตอนวันเสาร์ไป
กลุ่มนู้นก็ด่ากันกลุ่มนี้ก็ด่ากัน
เหี้ยมึงเอาสิ่งมึงเยอะวะ
เออ ตีกันอย่าตีกัน
จะเป็นองค์กษัตริย์
อยู่หลังเขา ยาวอ่ะเป็นนี่ไอ้โง่ทำไม
โอ้ยพูดแต่คำเดิมไอ้เหี้ย
ชีวิตนี้ต้อง นี้หรอ
มึงอะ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 ไม่มึงฟังนะ
เบียงปราเบียงปราสมาลกุมสมาลกุมสมาลกุมสมุสลา
ดีๆด้วยนะไอ้เหี้ย
โง่ปัญญาอ่อน
ดีๆด้วยนะ
สมาลกุมสลาสมาลกุมสมาลกุม
จะบอกให้นะ จะบอกให้นะ
พวกมึงก็ทำได้แค่นี้แหละพวกเหี้ยยาว
อย่าตีกันเฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน
ไอ้ยังไม่มันดีวะ มึงเอาผัวเก่าพวกมึงอะทุกคนอะมัดรวมมาแต่กูคนเดียวเอง
อย่าตีกันเฮ้ย
กูเนี่ยผัวเก่ามันลูกชิ้นมา
จะร้องเพลงคาไทยให้ใครฟังเฮ้ย
ใครผัวเก่ามึงอะมัดรวมมาเลย
กูเนี่ยมาเอาลูกชิ้นมา
จะเป็นลมไอ้เหี้ย
ไปสไปเดอร์แมนทั้งหลายออก
ชิ้นมา
เจ๊เจ๊เจ๊พอใจยังเจ๊หรือว่ายัง
เอาหวัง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 
สาธุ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 
กูเหนื่อยวะ